สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Miss Marvel กันดีกว่านะ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่า Miss Marvel เนี่ยสร้างปรากฏการณ์ที่แปลกใหม่ที่สุดใน MCU เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ตรงนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าเราไม่นับตัวของ Inhuman นะครับที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้มีผลอะไรต่อจักรวาล MCU ใดๆทั้งนั้นเลยนะ คือตรงนี้ก็ตัดมันออกไปเลยนะครับ Inhuman เนี่ยปรากฏการณ์แปลกๆนี้ที่ผมมาบอกทุกคนเนี่ยก็คือตัวของ Miss Marvel เนี่ยนะครับกลายเป็นซีรีส์ที่มีคะแนนรีวิวดีที่สุด แล้วก็แย่ที่สุดในเวลาเดียวกันเลยนะครับในเว็บ Rotten Tomato เว็บรีวิวหนังรีวิวซีรีส์ชื่อดังเนี่ยนะครับคะแนนจากทางฝั่งของนักวิจารณ์หนังเนี่ย Miss Marvel ทำได้สูงมากๆนะครับอยู่ที่ เก้าสิบแปด คะแนนเลย แต่คะแนนคนดูเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่านั้น แต่โดยรวมก็คือโอเค เราเข้าใจแล้วว่าทางคนรีวิวเนี่ยเหล่ารีวิวเวอร์ต่างๆอ่ะเขามองหาอะไรในนั้น ก็เรียกได้ว่า Miss Marvel ก็มีทั้งความแปลกใหม่ถูกไหมมีการเอาซีรีส์ความเป็นเด็กเนี่ยมาผสมนะครับผมแล้วก็สิ่งที่มันเจ๋งสุดๆเลยก็คือการเล่าประวัติศาสตร์ในโลกแห่งความจริงผสมผสานไปด้วย อารมณ์แบบว่ามันคือซีรีส์ฮีโร่ที่มีธีมหลักเป็นสารคดีจริงๆเลย ตรงนี้เนี่ยก็ดูจะถูกใจหลายๆคนมากๆนะครับแล้วก็มีตอนจบเนี่ยที่มาเน้นต่อสู้กลับเหมือนเดิมอีก ตรงนี้เองอ่ะตอนสุดท้ายอ่ะก็จะช่วยทำหน้าที่ balance ซีรีส์ได้นะครับทำให้ตัวของมันเนี่ยก็ยังคงมีความเป็นฮีโร่อยู่นั่นเองก็ไม่แปลกเลยนะครับที่ว่าความแปลกใหม่และส่วนผสมที่ดูจะลงตัวนี้ อาจจะมีตอนที่หลายๆคนไม่ชอบไปบ้าง แต่ก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆนะแล้วก็กวาดคะแนนรีวิวไปสูงมากๆถึง เก้าสิบแปด คะแนนเลยเต็มร้อยอ่ะคือขาดไปแค่นิดเดียวอ่ะมันเยอะมากๆจริงๆนะเก้าสิบแปด คะแนนเนี่ยคือแบบเวอร์มากๆอ่ะก็เป็นหนังมาเวลที่คะแนนเยอะที่สุดนะครับผมแต่ในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยจากทางอีกฝั่งนึงเลยเนี่ยของเว็บรีวิวหนังคู่แข่งของ Rotten Tomato เลยเนี่ยนะครับก็คงจะเป็น ไอ เอ็ม ดี บี ถูกไหมใน ไอ เอ็ม ดี บี เองเนี่ยนะครับทาง Miss Marvel เองได้คะแนนไปน้อยที่สุดของ MCU เลยถ้าไม่นับ Inhuman นะครับก็ไม่ต้องไปนับมันหรอกตรงนั้นน่ะพอทุกคนก็อยากจะลืม Inhuman ไปหมดนั่นแหละครับแต่เอาเป็นว่า Miss Marvel ที่ดูจะเป็นซีรีส์ที่ไปต่อเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ MCU แบบเต็มๆเลยนะครับก็ได้คะแนนต่ำสุดได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองที่แตกต่างกันนะเพราะหลายๆคนเองเนี่ยอย่างที่บอกกันว่าด้วยความที่ว่า Marvel เนี่ยมันลองอะไรที่ใหม่มากๆถูกไหมเราเอาสารคดีมาผสมกับความเป็นฮีโร่ผสมกับความเด็กมัธยมเข้าไปอ่ะมันอาจจะทำให้มีตอนที่รู้สึกว่าดูแล้วเบื่อดูแล้วรู้สึกมันไม่ได้เร้าใจเหมือนซีรีส์เรื่องอื่นเลยมันไม่ได้เร้าใจเหมือนหนัง Marvel ทั่วไปเลยเนี่ยกูไม่ได้จะมาดูประวัติศาสตร์กูไม่ได้จะมาเรียนประวัติศาสตร์นะเว้ยหลายๆคนก็เลยเบื่อตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามองหามันไม่ได้อยู่ในนั้นไงเข้าใจได้คือคนที่ไม่ได้มองหาฉากแบบเรียนความรู้อะไรอ่ะมันก็คือมาดูอะไรฉากแอคชั่นมาดูความมันมาดูฮีโร่คนใหม่ๆก็เข้าใจตรงนี้ได้นะครับแต่เอาเข้าจริงเนี่ยถ้าดูกันตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็ไม่น่าจะคะแนนแค่ หกจุดสอง อ่ะถึงเราจะไม่ได้มองหาความเป็นสารคดีเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นถูกไหมหลายๆคนที่อ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าโอ้เนี่ยซีรีส์เรื่องนี้แย่สุดเลยแต่อีกหนึ่งประเด็นที่ฉุดคะแนนของซีรีส์เรื่องนี้ลงอ่ะไม่ใช่แค่คนไม่ชอบอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นกลุ่มคนที่ เข้ามา review bomb นะครับจากการที่ตัวละคร Miss Marvel เองเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมาจาก comic เยอะนะครับหรือจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเชื้อชาติศาสนาเองก็มีการเข้ามากดรีวิวหนังเรื่องนี้แบบแย่ๆทั้งที่ยังไม่ได้ดูเลยด้วยซ้ำก็มีเยอะเหมือนกันนะตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ Miss Marvel ต้องเจอนะครับก็ซวยจริงๆอ่ะตรงนี้นะแต่เอาเข้าจริงเนี่ยในท้ายที่สุดแล้วนะครับผมความสนุกอะเราไม่จำเป็นต้อง base ตามเว็บรีวิวก็ได้ผมเจอหลายๆคนเนี่ยที่บอกว่าโอเคเว็บรีวิวดีเนี่ยหนังต้องสนุกตามเว็บรีวิวบอกแน่ๆเลยหรือเรื่องนี้รีวิวแย่เนี่ยไม่ดูเลยเพราะว่ามันรีวิวแย่ไปสุดๆเลยอ่ะแต่ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับมันแล้วแต่จริตคนดูไงเราชอบแบบนี้เราชอบแบบไหนมันอาจจะชอบแตกต่างจากคนอื่นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเราดูแล้วชอบก็ไม่ใช่เรื่องผิดเราดูแล้วไม่ชอบทั้งที่คนอื่นบอกว่าดีก็ไม่ใช่เรื่องผิดเหมือนกันนะครับเราไม่จำเป็นต้องชอบทุกอย่างต้องมีทุกอย่างเหมือนคนอื่นนะครับผมเป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับแล้วทุกคนคิดว่า Miss Marvel เนี่ยควรจะได้กี่คะแนนกันก็ลองคอมเมนต์บอกเรามาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ